ครับสวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีนะครับ มาจัดโปรโมชั่นขวานกระทิงเบิกไพรหนึ่งรายการนะครับ เล่มนี้เป็นงานตีร้อนจากเหล็กทนแรงดึงสูงนะครับ งานตีร้อน สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ผมใช้เอง นะฮะปกติก็ทำขายอยู่เล่มละ สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทำด้ามให้ใหม่ครับ ด้ามไม้พยุง เป็นด้ามอานม้าครับ สวยๆเลยครับ ท้ายงอนๆฮะ จับกระชับมือนะครับ จับได้สองจุด ตำแหน่งนี้ก็คือเอาไว้ จับขวานถาก ตำแหน่งนี้เอาไว้ฟันนะครับ จับกระชับมือทั้งสองจุดนะครับ อันนี้ให้ดูภาพเต็มๆกันนิดหนึ่ง จัดโปรโมชั่นกันเลยนะครับ จาก สองพันห้าร้อย บาท นะครับ วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งครับ ผม ให้ราคานี้แค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ สองวันเท่านั้น หลังจากสองวันนี้ก็จะเปิดในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่าเดิม ไม่รับโอนเงินปลายทางนะครับ ไม่รับเก็บเงินปลายทาง ขอสำหรับคนที่พร้อมโอนนะครับ สนใจโทรมาคุยรายละเอียดก็ได้ครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด แอดไลน์ได้เบอร์นี้ครับ ใช้งานดีครับ รับประกันน้ำหนักดีฮะ รับประกันคมให้นะครับ ตามอานม้าไม่ใช่ว่าทำไว้สวยๆอย่างเดียวครับ มีประโยชน์ด้วย อ่า ตรงๆครับ เวลาเราจับเราจะถากไม้เราก็จับอย่างนี้ฮะ ตรงอานม้าเนี่ยพอดีอุ้งมือเลย นะครับ แต่ถ้าเราจะฟัน เราก็จับตรงนี้ครับ ฟันไม่มีหลุดฮะ เพราะว่าท้ายด้ามเราทำ บานท้ายไว้ แล้วก็งอนรูปทรงสวยงาม ฟันไม่มีหลุดฮะ น้ำหนักจะลงคมดีด้วยนะครับ นะฮะ เป็นขวานที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ <coughs> เป็นขวานที่ผมเอาไว้ ขว้างโชว์ด้วยแล้วก็ เอาไว้ใช้งานเวลาออกแคมป์ นะฮะวันนี้ก็เอามาทำด้ามใหม่ครับ แล้วก็จัดโปรโมชั่นกัน จาก สองพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง หัวขวานเราก็จะตอกลิ่มเหล็กไว้ให้นะครับ ทนทาน กันหลุดนะฮะไม่มีหลุดฮะ เล่มนี้ดียังไงครับเล่มนี้คืออ่าสังเกตท้ายด้ามมันจะหักลง นะฮะ เวลาเราฟันเนี่ย ฝานมันจะ หัวฝานมันจะดันเข้าด้ามนะครับมันจะไม่หลุด แต่ถ้าเราไม่ทำท้าย งุ้มลงอย่างเงี้ยฟันแล้วมันเหมือนหัวขวานมันกระเถิบออกจากด้ามนะฮะมันทำให้ด้ามหลุดง่าย อันนี้มีประโยชน์ครับแล้วก็ที่สำคัญ ฟันไม้นะครับ องศาของคมฝานเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมาอย่างนี้ มันจะกินเนื้อไม้ดีกว่านะครับ ดีกว่าที่จะลงแบบนี้นะครับแรงปะทะมันเยอะ ถ้าจิกอย่างเงี้ยมันเข้าลึกกว่านะครับ ฟันไม้ได้ง่ายกว่า แล้วหัวขวานไม่ค่อยหลุด นะฮะเพราะว่าจิกเนี่ยปุ๊บมันก็เหมือนมันดัน มันดันหัวขวานมันจะดันเข้าด้ามขวานไปในตัว นะฮะ แต่ถ้าเราอย่างเงี้ยปึ๊ดอ่า หัวขวานมันก็กระเถิบออกจากด้ามขวาน ฟันไม่นานเดี๋ยวก็หลุดนะฮะอันนี้คือเทคนิคของการทำด้ามนะครับ ด้ามขวาน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เกิดจากอตอนที่เราปั๊มโลโก้นะครับก็จะใช้แผ่นเหล็กรองเพราะว่าองศาของคมขวานเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันก็จะเกิดรอยนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ นะครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นไม้พยุงครับ นะครับก็ปกติขวานกระทิงแบบไพเนี่ยผมจะทำเล่มละพร้อมด้ามนะฮะ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่ง วันนี้โปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่ง แต่ขอเป็นโอน ขอคนที่พร้อมโอนนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีครับ ราคานี้ ก็มีเล่มเดียวครับจัดโปรโมชั่นแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ครับถ้าหลังจากสองวันนี้ก็คิดราคาเดิม สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่ง นะครับรับประกันคมให้ครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับ โทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด แอดไลน์ได้มือนี้ครับ โอเคครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ เดี๋ยวจะรีบไปรดน้ำดำหัวแม่แล้วครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ